สิ่งที่น่าสนใจก็คือณปัจจุบันนี้แล้วก็ตอนนี้เลยคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าความผันผวนของราคาน้ำมันกับราคาทองคำมาอีกแล้วครับ แล้วลองดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคตอันใกล้นี้ จากเมื่อวันศุกร์ตอนตีสามพอทางด้านอิสราเอลเปิดฉากในการโจมตีอิหร่าน ตอนนั้นราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็พุ่งติดจรวด ราคาทองคำตลาดโลกก็พุ่งติดจรวดเหมือนกัน ต่อเนื่องจนมาถึงเช้าวันนี้นะครับ ราคาน้ำมันดิบเนี่ยพุ่งขึ้นมาแถวแถวเจ็ดสิบสามเหรียญอีกรอบหนึ่ง แต่ล่าสุดตอนนี้ก็ย่อลงมา แล้วกำลังจะลงมาทดสอบประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญถ้วนต่อบาร์เรลสำหรับเวสเท็กซัสแล้วครับ ขณะที่ราคาทองคำลอกการบ้านราคาน้ำมันดิบมาเลยครับ พุ่งขึ้นมาตอนเช้าเหมือนกัน แล้วเช้าวันนี้เนี่ยทองคำตลาดโลก Gold Spot ขึ้นมาทดสอบ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญแต่ยืนไม่อยู่นะครับ แล้วจากนั้นก็ย่อตัวลงมา ก่อนเข้ารายการเมื่อสักครู่นี้เนี่ยกำลังลงมาทดสอบประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบ เหรียญอยู่นะครับ ก็จับตาดูแนวรับที่นักวิเคราะห์ให้เอาไว้ประมาณ สามพันสี่ร้อย ถ้วนให้ดี เช่นเดียวกับราคาทองคำของไทยครับ ก็ลอกการบ้านทองโลกมาอีกทีหนึ่งเหมือนกัน คือด้านหนึ่งเนี่ยเงินบาทของเราอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยด้วย ก็เลยทำให้ช่วงเช้าที่ผ่านมาความจริงทองคำของไทยบวกแรงอยู่นะครับ บวกขึ้นไปได้ถึง สี่ร้อย บาท แล้วทองคำแท่งเนี่ยขึ้นไปแตะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ ขณะที่นักวิเคราะห์เขาให้แนวต้านเอาไว้ ห้าหมื่นสามพัน ถ้วน ปรากฏพอไม่ผ่านแนวนี้ปุ๊บ จากนั้นราคาทองคำของไทยลงมาทีละ ห้าสิบ บาทหลายๆ ครั้ง จนกระทั่งสุดท้ายจากที่บวกไปตอนเช้าพอตกเย็นมาปุ๊บ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ ก็คือที่บวกมา สี่ร้อย อันตรธานหายไปเลยครับ ราคาเนี่ยกลับลงมาเท่ากับราคาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ โดยมาอยู่ที่ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นจับตาดูความเคลื่อนไหวของสินค้าโภคภัณฑ์ให้ดีนะครับ ว่าเอ๊ะบรรดานักลงทุนในตลาดทองในตลาดน้ำมันเนี่ยได้รับสัญญาณอะไรมาหรือเปล่า เพราะเหมือนจะขึ้นแรงแต่ว่าสุดท้ายก็ย่อลงมาอีก แล้วขณะเดียวกันสถานการณ์ในภาพรวมระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน แนวโน้มก็ยังไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ